อ่ะกลับมากันต่ออุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันขึ้นอีกแล้วเนาะข่าวน้องพอส
ใช่ก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งผมต้องร้ายก็นี่ไงนี่เหมือนที่เขามาบอกว่าเนี่ยให้ไปจบกันที่ศาล
อย่า ไม่นะคะน้องพอสค่ะอย่าค่ะลูกใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะลูก
อย่าอะไรแม่ เนาะเขาก็คุยเนาะให้ทนายไปคุยดีกว่า
ค่อยๆคุยกันดีกว่าลูกเชื่อแม่ค่ะ
เอาละครับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าอีกหนึ่งสาวศิลปินคนนี้นะฮะแก้มบุ๋มนะฮะฟ้องชาวเน็ตอ่วมเลยหลังทารุณสัตว์นะฮะให้กินอุจจาระในคาเฟ่นะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกออนไลน์ครับเมื่อนักแสดงสาวแก้มบุ๋มนะ
ตอนทานน้องโอมรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ไม่ได้เป็นหมาคุณแม่
ตอนน้องโอมทาน
ไม่เคยกินขี้นะฮะ
โอมทาน
ไม่เคยกินขี้นะฮะกินแต่ข้าวอย่างเดียวนะ
ข้าวนะคะไม่ใช่ขี้โอเคค่ะ
กินข้าวนะไม่กินขี้นะฮะ
ได้ค่ะ
เมื่อนักแสดงสาวแก้มบุ๋มเนี่ยนะฮะโดนดราม่าทารุณนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าทารุณกรรมสัตว์นะครับหลังชาวเน็ตถ่ายรูปภาพในคาเฟ่ที่มีน้องหมาของเธอเนี่ยแล้วก็ไปโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ซึ่งงานนี้นะครับสาวแก้มบุ๋มก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือช่วงที่ร้านปิดในช่วงโควิด -19 แล้วตอนนั้นเนี่ยร้านตัดขนอะไรก็ปิดหมดเลย
อ๋อจะทำธุรกิจนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อน้องอ๋อร้านตัดขนปิดแล้วไงต่อ
หมายถึงว่าไม่ได้พาหมาไปดูแลประมาณนี้นะฮะ
เออเออ
เด็กที่ร้านก็เลยต้องไปไถขนสัตว์ในร้านกันเองซึ่งก็ทำให้หมาที่โดนตัดขนเนี่ยเหมือนเป็นหมาที่
อ๋อ
ไม่สวยอะคุณแม่ผิวนะมันก็ดูแหว่งๆเกินๆนะเนาะนะฮะแล้วก็วันนั้นเนี่ยร้านก็ปิดพอดีด้วยแต่เจ้าของโพสต์คนนั้นเนี่ยเข้ามาถ่ายในร้านแล้วก็ไปโพสต์ว่าหมาขอความช่วยเหลือร้านคาเฟ่ปล่อยให้หมากินอุจจาระทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยบนพื้นก็ยังมีอาหารเม็ดอยู่เลย
อ๋อ เออเออ
แล้วก็เปิดแอร์ให้หมาอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะฮะ
อ๋อเหรอ
คือบอกแบบนี้ก็คือมาขัดแย้งกันนะฮะ ด้านคุณแก้มบุ๋มเองก็ แล้วก็คุณไชยกรคือคุณพ่อของเธอเนี่ยเดินทางมาขึ้นศาลที่ศาลอาญามีนบุรีนะครับเพื่อไต่สวนคดีดังกล่าว
อ๋อคือตอนนี้เขาแสดงว่าเขาฟ้องเงียบๆไปแล้ว
ใช่โดย
ยื่นฟ้องเงียบๆแล้วก็ตอนนี้คือถึงขั้นตอนของการไต่สวนมูลฟ้อง
ใช่ครับแล้วคุณแก้มบุ๋มก็บอกว่าตนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีหลังทราบว่าคู่กรณีเป็นใครแม้คู่กรณีจะยอมรับผิดเนื่องจากความเข้าใจผิดในโพสต์ตอนนั้น
อืม นะฮะ
ก็จึงได้มีการโพสต์ดังกล่าวลงไปด้วยความไม่รู้ตัว
เออ
แต่ในความรู้สึกนั้นเนี่ยคู่กรณีเลยขอโทษหรือแสดงความสำนึกผิดน่ะก็ว่ากันไปแล้วพอไปคุยกันเนี่ย คุณแก้มบุ๋มบอกว่ามันเสื่อมเสียนะทั้งถูกสังคมเข้าใจผิดร้านก็ได้รับผลธุรกิจต่างๆนานา
อืม
ส่วนกรณีมีการเรียกค่าเสียหายจำนวน1 ล้านบาทเนี่ยแต่คู่กรณีได้ต่อรองเหลือ 70,000 บาทถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้จากร้านนะอุ้ยจากร้านมันเป็น 70,000 เองเหรอนึกว่าเป็น 700,000
เขาไม่มีตังค์เขาก็ต้องต่อกันได้ลูก
หากเทียบกับความเสียหายธุรกิจแล้วก็สภาพจิตใจแล้วเนี่ยคือมันลดมันเกินไปคุณแกบอกว่ามันเกินไป
เออ มันก็ต้องดูสภาวะของคนโพสต์ด้วยนะคะลูกเพราะว่าหนูไปเรียกเขาล้านหนึ่งเนี่ยเขามีเงินติดบัญชีอยู่ประมาณ <laughs> 70,000อย่างเงี้ย มันก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องยอมติดคุกอะแต่ว่าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
แต่
มันโทษ2 ปีเนาะถ้าไม่เคยโดนคดีมาก่อนก็จะรอลงอาญา
แต่ว่าสมมติว่าถ้าในความเป็นจริงเราสามารถเรียกได้ใช่ไหมแม่
มัน
พูดไปก่อนว่า
แสนล้านก็เรียกได้แต่คู่กรณีเขาจะมีจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ๋อแต่ มันเกลี่ยไกลเกลี่ยกันได้ไหมแม่ถ้าแบบไปคุยกันว่า
ก็เขาไม่ไกล่เกลี่ยไงเขาไม่ไกล่เกลี่ยด้วย
เออ อ่ะแล้วทำยังไงเลยเนี่ย
คือจะเรียกแสนล้านหมื่นล้าน5 ล้าน14 ล้าน2,000 ล้านเรียกได้หมด
ครับ
มีเงินวางศาลก็เรียกได้หมดแต่ว่าถ้าคู่กรณีมีเงินจ่ายแค่ 3,500 ก็คือจบ
อืม แล้วทำยังไงอะแม่ถ้าเขาไม่มีจ่าย
ทำใจค่ะ เราก็ยอมติดคุกอะ แต่มันจะติดหรือเปล่าอะมันก็ไม่ติด
อืม อืม
เขา
เพราะมันเคย
คดีพวกนี้เขาก็จะให้เราลงอาญาหมดอะ
ลงอาญากี่ปี2 ปีใช่ไหมแม่
2 ปีเราลงอาญา
เราก็ว่าไม่เคยมีโทษไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปก็
ถ้าไม่เคยมีโทษคดีที่มันร้ายแรงเขาก็
เออ
ไม่ต้องไปนอนลาดยาววิลเลจ
อืม นั่นแหละนะฮะโอ้ก็เรียก1 ล้านเลยนะ
แล้วก็จะไป
ต่อเลย 70,000
จับแบบยึดทรัพย์โอ้จะไปสืบทรัพย์กันอีกแล้วเขาไม่มีทรัพย์ให้ยึดก็นั่นแหละค่ะลูกปล่อยวาง
อืม ก็ตามนั้นก็เอา70,000ไปดีกว่าฮะ
ฮะ
เอา70,000ไป
ใช่ เขาคุยกันง่ายๆว่าได้เท่านี้ได้ไหม
<laughs> อืม
ถ้ามันมากกว่าเขาไม่มีอ่ะคนไม่มีเศรษฐกิจอย่างนี้ใครจะมีอ่ะ
อืม มันเยอะนะแม่นะล้านหนึ่งเนี่ยมัน แต่เราก็เข้าใจในมุมมองของคุณแก้มบุ๋มที่เป็นศิลปินเป็นดาราแล้วก็เป็นธุรกิจด้วยแต่ว่ามันก็ได้รับความเสื่อมเสีย
มันต้องดูตามความเป็นจริง
เออ
มันต้องดูตามความเป็นจริงว่าเขามีหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีก็มันก็ไม่มีอ่ะทำยังไงเขาก็ไม่มีขึ้นมาได้อ่ะ
แต่ก็เรียกกันนั่นแหละนะ
แล้วถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินให้ยึดอีกก็คือจบอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ตามนั้นก็ได้70,000นะฮะ
นะคะอ่ะมีอีกไหมข่าว
อืม ไม่มีแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เราเล่ากันแค่ดราม่าของแก้มบุ๋มก่อนเด็กนี้นะฮะ
ฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกไหม
เดี๋ยวช่วงหน้ามีนะครับช่วงหน้าเราไปดูอาการของนักคอมบ้างที่ตอนนี้เขาบอกเข้า
มีอีกเหรอ
ICU แล้วเพราะเชื้อลงปอดแล้วนะ
ทีแรกบอกกับคุณหนุ่มกรรชัยบอกว่าอะไรนะตอนจบรายการโหนกระแสอะ อะไรนะ ไม่เป็นไรอ่ะที่ตะโกนออกมา
เออ ไอสัตว์เนี่ย
ด่า
ไม่พูดคำพูดนะคอม
ไม่ใช่ด่ากูนะ
ไม่ได้ด่าแม่ติจะด่าแม่ทำไมล่ะ
นะคะ อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ